We make the strings louder.
ตึนตึนตึนสวัสดีครับ กลับมากับ nackmache ครับอะไรก็ตามนะฮะ กลับมาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกแบบชิลๆเงียบๆ เดี๋ยววันนี้ไม่รู้จะทำอะไรดี อาจจะออกไปสำรวจ ผมอยากออกไปสำรวจมาก เพราะว่า ไม่ได้สำรวจเลยไอ้เหมืองอะไรก็ขุดไปเยอะมากแล้วนะ คือผมขุดเหมืองไว้เต็มเลย ระหว่างที่หลังไมค์ก็ไปขุดแร่ขุดอะไรกันนะ แล้วก็เก็บฟาร์มไปรอบนึงนะ จำไม่ผิด แล้วก็พวกฟาร์มแกะอะไรเงี้ยผมก็ได้ขยายเนี่ยได้วูมาเพียบเห็นไหม ก็คอยขยันตัดวูตัดอะไรพวกนี้ ฟาร์มก็ตัด เหล็กก็มีเพียบนะ ตอนนี้เหล็กเรามีเยอะมากจนแบบไม่ต้องพูดถึงเลย แต่ว่า แร่อื่นก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เหล็กเนี่ย บอกเลยว่าล้นเหลือ เหลือหลาย แต่ก่อนอื่นผมกำลังคิดว่าจะไป เฮ้ย มีเผานี่ไว้นี่หว่า ใช่ใช่ ไปขยายฟาร์มไก่นอนก่อนดีกว่า เพราะว่ามันฝนตกนะ ให้ฝนหยุดตกก่อน อยากสร้างห้องแลบไว้สำหรับเลี้ยงไดโนเสาร์ อ้าว เกมบั๊กแต่เริ่ม ไม่ได้บั๊กมากี่ part แล้วเนี่ย กลับมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้พูดว่าจะทำอะไรไป ไม่รู้เหมือนกัน แต่บอกพูดจะนอนก่อน ใช่ เดี๋ยวผมจะต้องไป ทำฟาร์มไก่อันหนึ่งนะ ดูซิว่าเรามีไข่เท่าไหร่แล้ว ผมได้ไปปั๊ม cobble มาแล้ว นี่ ขุดไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ครึ่งชั่วโมงก็ได้มาขนาดนี้ โอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะ ไอ้นี่พังไป3รอบนะ ไอ้นี่พังไป3รอบ แสดงว่าก็มีประมาณพันกว่าอันนะ ในนั้นพันกว่า ตัวพัน เอ้ cobble พันกว่าอัน โอเค ฟาร์มไก่เป็นไงบ้าง นะฮะ โอเค หมดนี่ ดูซิจะได้ไก่กี่ตัว ขอ3ตัวก็จะพอละ หนึ่ง สอง สาม แล้ว สี่ ห้า โอ้ย เยอะป่ะ เอาเยอะๆเลยแล้วกัน อีก อ่ะ มีอีกไหม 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 ทีนี้ไม่มีเลย ทีนี้ไม่ออกเลย อ่ะ ทีนี้ไม่ออกเลยไป ช่างมันนะฮะ ก็ให้มันเดี๋ยวรอมันโตก็จะเร็วขึ้นเยอะ พวกนี้ก็ โอ้โห ค่อนข้างจะเริ่มเยอะแหละ อยากออกไปสำรวจอ่ะ ผมอยากไปหาสัตว์ใหม่มาทำฟาร์มซะแล้วสิ หรือว่าจะเลี้ยงไดโนเสาร์ดี เดี๋ยวผมขอทำไอ้ ลองทำไอ้เจ้าทีเล็กให้มันเสร็จๆไปก่อนแล้วกันนะ แต่ยังไม่เลี้ยงหรอก แค่ทำให้มันเสร็จๆไป ดูซิมันใช้อะไรบ้างนะฮะ หลังจากนี้ ต่อไปก็ต้องต้มน้ำนะ ต้มน้ำไอ้นี่นะฮะ ต้มน้ำก็ต้องทำ ไอ้นี่ก่อน น้ำก่อน โอเค แล้วก็ไปตักน้ำมาต้มนะครับ จัดไป <laughs> น้ำคลองนี่แหละ ตักน้ำคลองมาต้ม โอเค เรียบร้อย เราก็ไม่ต้องใช้อะไรแล้วนะฮะ แค่นี้ที่เราต้องทำในการทำ เอ้ย ต้องใช้ไข่ด้วยด้วยผมเผลอปลาไข่ทิ้งไปหมดแล้วดิ ช่างมันต้มน้ำก่อน ต้มน้ำก่อน ดูที่เผื่อไข่จะออกดวงโชคดีไข่จะออกไหมลอยสักฟองหนึ่ง มีไหม ขอไข่1ฟองครับ เผื่อใช้ไปหมดแล้วครับ โอเคงั้นเรารอนะฮะ รอต้มน้ำเดี๋ยวไปทำนั่นกัน เสร็จแล้ว ไว้ไว อันนี้ไม่มีช่างมันนะฮะ โอเค เราก็แค่ต้องเอา ค่อยๆเลื่อนไปทีอันอันนี้เป็นแผ่นซีดี เราก็ใส่ test tube ลงไปกับน้ำที่ต้มแล้วนะ ปึ๊บ รอใช่ไหม ถ้าถูกก็จะเลื่อน โอเค เราก็รอนะฮะ รอ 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 ปึ๊บ มายัง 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 มาแล้วนะ DNA T-Rex นะครับ ทำสัก2ตัวดีไหม DNA 2ตัว อ่ะ ทำสักตัวหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะครับ ก็ให้เราใส่ DNA เข้าไป แล้วก็แผ่น CD เข้าไป แผ่นดิสนี่ใช่ไหม แล้วก็ไซลิงตรงนี้ นะ มันก็จะค่อยๆ โอ้ นี้ไว อันนี้ไว อันนี้คือแบบคล้ายๆแบบ เอาเนี้ยเทลงจาน <laughs> เอาอันเนี้ยเทลงจาน แล้วก็เอาไซลิงดูดขึ้นมานะ ปึ๊บมา ไวมาก แล้วทีนี้ก็แค่เอานี้ฉีดใส่ไข่นะ ซึ่งเรายังไม่มีไข่ เราก็รอไปนะ เพื่อไก่จะฟักไข่ออกมา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็เราก็ยังทำอะไรกับมันไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะเรายังไม่มีที่ฟักไข่ไดโนเสาร์นะ ซึ่งเพราะมันก็อยู่แล้วมันคงไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าที่จะวางไข่ได้นะ เราต้อง มีเครื่องฟักอย่างแบบ ถูกต้องกรรมวิธีนะ ไม่งั้นก็ คงเป็นไปไม่ได้ที่จะ ฟักไข่ไดโนเสาร์ เพราะมันก็สูญพันธุ์ไปนานแล้ว จริงไหม โอเค เอ้ย ใช่ แล้วผมมี anvil แล้ว แล้วก็ตอนนั้นไปลง dungeon ได้ name tag มานะครับ โอเค ได้มา2อัน เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มี doctor sheep มาสักที หมอ ในสุดหมอก็เป็นหมออย่างเต็มตัวนะ เพราะหมอได้รับยศ เรียบร้อย เราก็ไป ออกเดินทางกันนะ เราจะไปที่ทางเดิมนะ แต่คราวนี้ ตรงแม่น้ำเนี่ยเราจะออกเรือกันนะ อ๋อ ผมยอมแพ้แล้ว ทำไมปลาในเกมนี้มันมีจริงหรือมัน <laughs> ขึ้นฝั่งแล้ว ไม่ไหวแล้ว นี่ออกจากบ้านมา 2,000 เมตรแล้วเนี่ย เฮ้ย เป็ด เป็ดนี่หว่า เฮ้ย ฮิโรบายอ่ะนะ ไม่ใช่ ตกใจหมด เป็ด ผมจะจับเป็ดยังไง แค่นั้นก็แพนด้านะฮะ ผีแดง ผีแดง อยู่ก็มาชนเฉย โอ้โห นั่นมันหมาไฟ ผีไฟก็หมาไฟ มนุษย์หมาป่าตอนมันได้รับพลังจากแสงจันทร์เนี่ย เราทำอะไรมันไม่ได้นะ ดาบเทพซ่าสุดในเกมก็ตีมันเข้าแค่หนึ่ง โอ้โห และข้างล่าง นี่ก็ World War Z ซอมบี้อย่างเยอะ นี่ biome อะไรเนี่ย Woodland เหรอ ล่ะ นี่ woodland เหรอ ทำไมไม่เห็นเจออะไรเกี่ยวกับไม้ โอ้โห นี่มันทุ่งลาเวนเดอร์อีกแล้ว อันนี้ทุ่งทิวลิปนะ ไม่มีสัตว์แปลกๆนี่ โอ้โห ออกไฟ2ตัว ดีมาก พวกนี้นี่ต้องดับด้วยน้ำนะ จัดอย่างนี้ดีกว่าไหม ของมันจะได้ไม่ตก โอ้โห ปุ๊บปุ๊บก็มาปั๊บ มาละ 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 เฮ้ย เฮ้ย ผี อันนี้ไม่เอา โอ้โห ก่อกวน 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 ไหน สู้ไหม สู้ไหมฮะ สู้ไหม มาดิ มาดิ มันไม่ลงมาเว้ย มันไม่เข้ามาในน้ำนะฮะ อ๋อ มันเข้าไม่ได้ นี่ ของจะได้ไม่พังนะฮะ ก็ยิงมัน เออ ไม่ drop นะฮะ ไม่เป็นไร มีโอกาสอีกตั้งตัวหนึ่ง ตัวนั้นน่าจะ drop ให้เราก็ได้นะฮะ ใครจะไปรู้ มันอาจจะยังไม่เห็นเราด้วยซ้ำ ผม sniper มันจากตรงนี้ได้ไหม โอ้ ข้ามหัวไปไกล นี่ นี่ เอ้า มันอย่างนี้ก็ได้เหรอ เอาตายเฉย โห แล้วไฟแบบ อื้อหือ ไฟลาม โอ้โห ถ้า drop ก็คงหายไปแล้วล่ะ ไฟขนาดนี้ biome อะไรวะเนี่ย มีแต่โคลน ควักไม้ ควักไม้ น้ำก็น้ำโคลน จำไม่ว่าแถวนี้เป็นจระเข้ ก็ปึ๊บ คอก ครอก จระเข้นะฮะ แล้วก็ตั้งไว้ disable จระเข้เพียบเลยในนี้ เป็นแบบโคลนใช่ไหม ชอบอยู่ในโคลน โอ้โห แต่มันเดินลำบากลำบาก ไม่แปลกที่ตัวอะไรก็ตามจะโดนจระเข้กิน ไปหมู่บ้านตรงนั้นด้วย ไปดูหมู่บ้านกันดีกว่านะฮะ หนูเพียบ ตุ่นอีกแล้วอ่ะ อยากจับตุ่น เฮ้ย โอ้โห What the fuck is this พวกเอ็นเหรอ พวกเอ็นนี่เป็นมิตรกับมนุษย์ไหม ฮัลโหล คือถ้าจะเป็นนะฮะ แต่เราไม่อยากเป็นมิตรกับมันได้ไหม ที่บอกนะต้องใช้ขวานตีมันอะ ตีนี่ไม่ได้ ขวานโง่ๆอย่างนี้อันหนึ่งแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห เอ็น โอ้โห มันโยนเรา มันโยนเรา ยังไง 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 เราอึดเว้ย นี่ นี่ โอ้ยโอ้ย เริ่มจะแย่แล้ว คราวนี้เนี่ย เมื่อผมไปเผชิญหน้ากับมันเนี่ย มันจะโยนผมกลับหลัง ผมก็ลงน้ำอยู่ นะ เขาได้สู้แบบ คนฉลาด เอ้ย ผมจะตีกันทีละหนึ่ง มันจะตายไหมเนี่ย เอ้ย นี่ไง เจ็ด เจ็ดแล้ว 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 สักทีสองที เอ้ย นี่มัน Epic Boss Battle Epic Boss Battle เอ้ย ตายไหม ตายเว้ย drop อะไรดูหน่อย อ่ะ drop แค่เนี้ย ว่าเราปล่อยเขาไปดีกว่า ไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย โอเค กลับมากันต่อนะ แต่เมื่อวาน อันนี้จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรทำจะต้องสร้างรัง manticore จริงนั่นแหละ เดี๋ยวดูไข่จะมีไข่ยัง มีแล้วขอฟองหนึ่งแล้วกันนะ เรามาทำไข่ทีเล็กก่อน แต่ว่าความจริงอยากเลี้ยงไดโนเสาร์นั่นแหละยังทำไม่ได้เพราะเรามีมอสแค่7อันนะฮะ ต้องใช้9อันในการทำ peat moss ไม่งั้นเครื่องฟักไข่จะฟักไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเขาต้อง ทำกัน แต่ก่อนอื่นเรา ฉีดไข่ปึ๊บ โอเค เราจะได้มีไข่ทีเล็กพร้อมฟักแล้วนะฮะ มันจะฝ่อหรือเปล่าถ้าเราเก็บไว้นานเกินไป อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ไหนๆก็มาแล้ว โอเค เก็บไว้ในนี้ก่อน นอนก่อนดีกว่า ใช่ นอนก่อน นอนก่อน ต้องไปหาที่สร้างละกรง manticore จะไว้ที่ไหนดีวะ ผมไปดู รู้สึกไปดูมาแล้วว่าจระเข้ที่จับไม่ได้นะ จับไม่ได้ แถมอยู่ไกลขนาดนั้นไม่รู้จะเอามาบ้านยังไง จะเอาซ้อนท้ายเรือมาก็น่าจะลำบากเกินไป เพราะมันไกลมาก เดี๋ยวสร้างรั้ว manticore กันนะ ก็ให้ต่อจากนี้ไปเลย แต่มันบินได้เนี่ยสิ ใช่ไหม มันบินได้เนี่ยสิ ต้องมีหลังคาหน่อย เอาไม้มาดีกว่า เพื่อความสวยงามนิดนึง เท่านี้ก่อนไหม ถ้าดูมันบินได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันบินได้ขึ้นมานี่แก้ไม่ทันเลยเนี่ย ใช่ไหม เอาไงดี โอเค เท่านี้แล้วกัน ถ้าเดี๋ยวให้เข้า ทางไหนดีปะ ไม่รู้ ทำทางเดินไป ทำเดินไปเรื่อยๆ อ่ะ เอาไข่มา ถ้าเฟลนี่ก็คือเฟล อุ้ย ไม่น่าเลย ผมเกือบเผลอกด วางไข่ซะแล้ว ถ้า fail นี่ก็แย่เลยนะ fail นี่คือยอม fail เลยนะ ผมต้องจัดสภาพแวดล้อมให้มันด้วยสิ เก็บไว้ข้างบนก่อนดีกว่า แล้ววูก็เดี๋ยวให้เข้าทางนี้ สภาพแวดล้อมในคอต้องเป็นแบบอะไรประมาณนี้นะฮะ ก้อนหิน สิ่งก่อสร้าง ใช่ไหม เพราะเป็นเทพเจ้าใช่ไหม จะเป็นสัตว์ในตำนานนะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ โคตรดูดีมันสว่างไปนะบางที ตรงนี้ออกหน่อยนิดนึง โอเค ติดตรงบนนี้แทนแล้วกันนะ โอ้โห ดูดีมาก ดู <laughs> รัง manticore สมกับเป็นรัง manticore จริงนะ แต่ว่าตอนเนี้ยนี่วินาทีแห่ง โชคชะตานะ ว่าที่ลงทุนทำไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะได้หรือเปล่า <laughs> มันจะฟักหรือเปล่า นะก็ตอนนี้แหละผมจะ เริ่ม วางแท่นบูชายัญ manticore แล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอ้ย รอครับ รอ รอ จะโตไหม จะโตไหม manticore ลุ้น <laughs> นั่งลุ้นอยู่ด้วยกันเนี่ย ไม่ต้องไปไหนหรอก เร็ว ออกมาเร็ว เฮ้ย ออกมาไหมเนี่ย ตึน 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 เฮ้ย มาแล้ว ชุดเจ้าเพชรเนม ตั้งชื่อว่า ฟาเลีย เอ้ย ไม่เอา มันชื่อดูผู้หญิงไป ตั้งชื่ออะไรดีฮะ manticore ชื่อนั้นเท่ๆไหม มีชื่ออะไรเท่ๆปะ ฟาไลน่า ฟาไลน่า ฟาไลน่าแปลว่า เฮ้ย โอ้โห สุดยอด แต่มันบินได้แน่นอนนะ นี่ไง นี่ไง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ผมว่านะ ผมจับมันไว้ก่อน จับได้ปะวะ จับได้นะ โอเค ให้เดี๋ยวผมไปเอาเพชร amulet มานะ ผมจะทำหลังคาให้มันก่อน โอ้โห สุดยอด มี manticore แล้วนะ ไม่ว่ามันจะโตภายในกี่วันผมก็จะรอ มันเท่สุดๆไปเลย แต่ตัวมันใหญ่มากเลยรังแค่นั้นไม่รู้จะพอเปล่า ต้องพอแหละ เลี้ยงตัวเดียวพอนะฮะ ถ้ามีอีกตัวก็ทำอีกกรงหนึ่งให้มันเลย ผมไม่อยากให้มันอยู่รวมกันเท่าไหร่ เพื่อความเป็นเอกลักษณ์แห่ง manticore โอเค เพชร amulet เก็บไว้ เดี๋ยวเราก็ จะได้ตกแต่งพวกนี้ให้มันนะครับ โอเค ตรงนั้นจะเป็นรั้ว manticore ใช่ไหม เราต้องทำเป็นโดม ให้มันอยู่ ก็เดี๋ยวเอาไอ้นี่ทุบทิ้งไปก่อน เปลี่ยนชั้นล่างให้หมดนะ เปลี่ยนทีละส่วนไป เดี๋ยวงง เรียบร้อย สร้างโคตรนาน เสร็จเรียบร้อยนะ ใช้ทรัพยากรไปบอกเลยว่า เยอะมาก เข้าไปดูข้างในดีกว่านะ ก็คือไม่ได้ทำอะไรมากก็ผมก็ต่อรั้วให้มันสูงๆ แล้วก็เชื่อมไปนี้หลังคาเป็นใบไม้จะได้ดูแบบร่มรื่นแถม แสงเข้าได้ด้วยนะ ถ้าเป็นทึบมันจะมืดเกินไป แล้วก็ ตรงนี้นะมันไม่เชื่อมกันเห็นไหม พวกอันที่เป็นบล็อกเดียวก็จะเป็นแท่งน่าเกลียดก็เลยเป็น ใบไม้นะครับ แล้วก็ เท่านี้แหละ ฝีมือการสร้าง nackmache ยังไม่ <laughs> หายไป ไปกลับไป build battle อีกดีไหมเนี่ย <laughs> มาเรามาปล่อยฟารีน่าอยู่ ฟาไลน่า อยู่ตาม นี้ไปนะ รอจนเขาโต ฟารีน่า โอเค โอเค เดี๋ยวโตเมื่อไหร่ ก็จะกลายเป็นราชันอันยิ่งใหญ่นะ สวยมากเลยอะดูดิ โอ้โห โคตรแบบอาณาจักร manticore ผมไปติดข้างบนให้มัน นั่นน่ะดีกว่า ผมข้างบนผมลืมติดไฟไง มันจะมืด เดี๋ยวตัวอะไรเกิดข้างบน นี่ สเต็ปการกระโดดปักนะ จะทำให้ ค่าเฉลี่ยของความสว่าง เท่ากันพอดีเป๊ะ อะไรเพื่อไอ้ เท่ากันได้ไงไม่รู้แต่ว่าผมว่ามันเท่ากันแน่นอน โอเค เสร็จแล้ว บ้าน manticore แบบโคตรสวย นะ ฟาไลน่าก็คงจะอยู่ในนั้นต่อไป เรียบร้อย สงสัยคงได้ทำแค่นี้ เดี๋ยวเราเลี้ยง <laughs> เหมือนจะไม่ผิดมีไข่ปลาด้วยใช่ไหม เลี้ยงปลาหน่อยดีกว่า ไข่ปลารู้สึกว่ามันจะฟักในน้ำไม่ได้นะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเราทำบ่อปลาหน่อยดีกว่า เอ้ย รู้สึกว่ามันจะทำตู้ปลาได้เนาะ ทำไม่ได้หรอกเหรอ ไม่เป็นไรนะ เรามาฟักไข่ปลากันอีกดีกว่า ไข่แมนดารินนะฮะ น่าจะเป็นปลาอะไรสักตัวหนึ่งผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่รู้ว่ามาได้มาตอนไหน แต่ว่าที่รู้แน่ๆคือได้มานะ เราเลี้ยงไว้ตรงไหนดีอะ เอ๊ะ <laughs> ตรงนี้แหละ เอ้ย แมนดาริน มาอยู่มาเป็นปลาตกแต่งบ้านบนนี้ดีกว่าเนาะ ใช่ไหม บ่อหินนะ ตามสไตล์การเลี้ยงปลาคาร์ฟ ของ ชาวไทยเรา น้ำนิ่ง น้ำนิ่งแล้ว ออกไม่ได้ กำ เฮ้ย เฮ้ย บ้านพัง บ้านพัง เฮ้ย น้ำไหลลงชั้นล่างมัน โอ้โห ไม่ไหล <laughs> เกือบไปแล้ว คิดอะไรอยู่เนี่ย ทุบไอ้นี่ทิ้งซะงั้น เอาครับ ดีนะครับโป้อยู่ข้างบน ไอ้ครับโป้เป็นเหล็ก เดี๋ยวขึ้นสนิมเอา ผมต้องต่อมาขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่ง เลี้ยงงี้แล้วกัน เลี้ยงเล่นๆ ได้เวลานะ ฟักไข่แมนดารินกัน ต้องฟักตรงบนนี้แหละ เพราะว่า ในน้ำมันวางทอชไม่ได้แล้วมันจะ ไม่อุ่น เฮ้ย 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 ไปไหนวะ จะบอกนะไข่ฟอ ใช่แน่เลย เพราะว่า ถ้ามัน โอ้โห เพราะว่าถ้ามันเป็นนั่นมันจะต้องมีให้เราตั้งชื่อสิ ใช่ไหม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมรอทำฟิตเนสแล้วก็ไปจับปลามาก็ได้ ปัญหาคือทำไมเกมนี้ไม่มีปลาเลย ผมไปดูคนอื่นเล่นมาเขาก็เจอปลากันเต็มนะ ลงน้ำก็ ปลาเพียบ เราไม่เจอเลย ช่างน่าเศร้าจังคุณผู้ชม เก็บก่อน เก็บของก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำฟาร์มกันนะฮะ สวัสดีเช้าวันใหม่นะฮะ ไปทำฟาร์มกันดีกว่า เริ่มจากไอ้ sugar cane นี่แล้วกันนะฮะ โอเค รวยล่ำซำแน่นอน ดูจากปริมาณอะไรที่เราปลูกไว้แล้วเนี่ย ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมาย โอ้โห โคตรล่ำซำ ได้มา 2-3 สแต็กแต่ละอย่างนะฮะ เดี๋ยวเราให้อาหารแกะพวกนี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็พอมันตอนนี้ดูน่าจะเยอะมากๆแล้ว ไปเก็บ เอ้ย ขนแกะไม่ต้องเก็บหรอก ขี้เกียจเก็บ ให้อาหารก็พอ พอครั้งนี้ครั้งหน้าเราต้องมาเริ่มฆ่ากับพวกมันกันแล้วนะ เยอะชักจะเยอะกันไปละ รวมถึงวัวด้วยจะได้มีเนื้อนะ เนื้อก็เนื้อดิบนี่แหละ ให้ไดโนเสาร์กินไม่ใช่อะไร เพราะเราเลี้ยงทีเล็กไม่ได้เลี้ยงพันธุ์กินพืช ซึ่งจริงๆก็อยากเลี้ยงพันธุ์กินพืชเพราะพืชเราเยอะ มาก แต่ว่าไม่มีปัญญา <laughs> ขี้เกียจลงเหมืองไปนั่งหาฟอสซิลแล้ว นะฮะ เพราะแร่เราก็เยอะเกิน ผมลงเหมืองไปหลายรอบแล้ว แต่ว่า ชอบลืมเอาไอ้แบนเดดไปนะ ก็เลยไม่ได้ไปพัน ตอนนี้เหล็กเราเยอะจนไม่จำเป็นต้องลงเหมืองอีกแล้วนะ ไปอีกสักพักเลย จนกว่าผมจะเลี้ยงไดโนเสาร์ได้อีกสัก ตัวสองตัว แล้วเราก็จะเหล็กหมด เพราะว่า ใช้เหล็กจำนวนหนึ่งเลยในการทำรั้วนะ ไดโนเสาร์ต้องทำรั้วแบบนั้นเหมือนกัน แค่ไม่ต้องมีหลังคา โอเค โห สุดยอด อิ่มหนำสำราญ แล้วดูไอ้ตรงฟาร์มวัวฟาร์มแกะนี่แบบ โคตรเต็มที่ ฟาร์มไก่ก่อน เอาไก่อันนี้ก่อน ไก่นู้นเริ่มมีหลายตัวแล้ว โอเค หมดแล้วมั้ง อันนี้ล่ะ 4ตัว 4ตัวใช่ไหม แค่นี้ไหม โอเค แค่นี้ ดูไข่ไก่ดิ โอ้ สุดยอด โอ้ สุดยอด เก็บไว้ในนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน ไป เก็บของ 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 โอเค เมื่อกี้ ลองกด U ดูนี่นะ จะเห็นว่ามันคราฟ มันคืออะไรไม่รู้ พันจิสติ๊ก ไอ้ชูการ์เคนมันคราฟได้ อยากรู้มันคืออะไร ของตกแต่งบ้านนะ สวยละ ผมทำอะไรลงไป เฮ้ย หรือว่าต้นไผ่ มันติดอย่างนี้ได้อะเฮ้ย อ๋อ มันคือรั้วลวดหนาม อือหือ นึกว่า ต้นไผ่ โอ้ย เจ็บ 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 วางดักบ้านหน้าบ้านอะไรเงี้ย บ้านเราปลอดภัยอ่ะ แถมอาณาเขตก็กว้างใหญ่ ไม่ใช่พวกบ้านสี่เหลี่ยมที่ จะโดนคนมากรีฟง่ายๆนะ บ้านเราแบบอาณาเขตกว้างใหญ่จะโดนลักลอบทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่า ไม่รู้ตัวนะ แต่ดี ไม่ค่อย ปกติสร้างบ้านไม่ค่อยได้สร้างแบบแบ่งเป็นโซนๆใหญ่ขนาดนี้ ปกติก็แบบแค่อยู่ในบ้านแล้วทุกอย่างก็เจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ สวยงามมากนะ วันนี้ แถมมี manticore ด้วยไปดูดิ ว่าฟาไลน่านี่เติบโตถึงไหนแล้ว เออแล้วพวกหมีแพนด้ายังอยู่ดีป่าวะ โอ้ยค้าง สวัสดีแพนด้า ไม่ทำอะไรตรงไหนกันตรงนั้นน่ะ ทำอะไรกันน่ะ อย่าบอกนะว่าลงมาไม่ได้ ผมว่ามันต้องอาจจะลงไม่ได้ก็ได้นะ ผมทำทางลงให้มันดีไหม มันก็ขึ้นได้ มันก็น่าจะลงได้ โถอ๋อนี่ไง มันก็ลงตามปกติของมัน สงสัยเวลาเรามามันชอบมาอยู่ตรงนี้เฉย ก็เหมือนกับหมีนะ หมีก็ทุกครั้งที่มาก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้ต้นไม้นี่ไง แต่เราเอามา3ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ เอามา3เออนู่นนู่นอยู่นี่ แต่ม้าล่ะม้าไม่ค่อยสนใจ <laughs> ไม่ใช่ตัวพิศวาสอะไรเท่าไหร่ งูยังไม่ทำทางเข้าเลย น่าเกลียดมากเลย ยี่ ตัวนี้ล่ะ ฟลายนะเอ้ย โอ้โห โตอย่างไว สวัสดีพวก โตไวนะเนี่ย แล้วมันเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยเรามีสร้อยคอด้วย นี่มันบินอยู่ใช่ไหม อยากรู้ว่าขี่ได้หรือเปล่า รอมันโตเต็มที่ก่อน ไม่แน่อาจจะขี่ได้ก็ได้นะ แต่ว่า part นี้ต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะ ถือว่าเราได้เลี้ยง manticore ก็โคตรจะแบบอลังการงานสร้างนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันทุกคน บ๊ายบาย